ครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งครับคือช่วงการตอบจดหมายจากคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเองอาจารย์
ครับแล้วจดหมายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่จดหมายที่ใช้ปากกาหมึกซึมหมึกแห้งเขียนแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มาถึงปุ๊บโผล่มาที่กระดานชนวนของคุณแจ็คเลย
ฟุบส่งจากบ้านมาวูบมาลงนี่เลยอาจารย์
เนี่ย มาถึงนี่เลยนะฮะเขาว่าไงเหรอคุณแจ็ค
แป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเขาบอกว่าแหมคนนี้ เขาคิดเหมือนผมในตอนนี้เลยอาจารย์
คือคุณกำลังรู้สึกอะไร
รู้สึกร้อนเหลือเกินอาจารย์อยากจะหาอะไรร่มเงา
นี่ ก่อนจะไปหาร่มเงานะ
อยากจะหา
ก่อนจะไปหาร่มเงาผมจะแนะนำเคล็ดลับให้
อะไรพักกาย ครับ
ถ้าสมมติคุณกำลังอยู่กับอากาศร้อนนะ
อืม
ถ้าคุณบอกโอ้ยร้อนจังร้อนร้อนร้อน
ครับ
ความร้อนมันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าการที่คุณ action ก็อะไรแต่ถ้าคุณร้อนคุณบอกเออ
เออ
ฉันร้อนขนาดนี้คนอื่นมันก็คงร้อนเหมือนกันนะ แล้วก็ที่ไหนๆก็คงร้อนเหมือนกัน
<laughs> อ่ะ ใช่ครับ
มันจะดับร้อนไปได้เยอะคุณแจ็คื
อ ม
ร้อนกายแต่ว่าใจมันสงบ
ครับ
แต่ของคุณมันร้อนกายร้อนใจ แล้วนี่นะมีคนเขาทำนายไว้ล่วงหน้าเลย
ร้อนในด้วยอาจารย์ ครับ
ใช่ไหมเมื่อตอนที่คุณมาถ่ายทำครั้งแรกเนี่ยนะ
อืม
เขาบอกโอ้โหเนี่ยรับรองคุณแจ็คเขาปลื้มเพราะอากาศมันหนาวพอดี
อืม
แต่บอกครั้งต่อไปคอยดูนะคุณแจ็คเขาจะต้องบอกร้อนร้อนร้อนคิดแต่คิดแตนอยู่เนี่ยนะเขาถามว่าไงแล้วร้อนแล้วเขาจะทำอะไร
แล้วก็เป็นจริง คนนี้ก็รู้สึกร้อนเหมือนผมอยากจะหาเงาไว้พักพิงนะฮะเขาบอกว่า ต้องการจะปลูกต้นตะขบอาจารย์เพื่อร่มเงาจะต้องทำยังไงครับแต่ว่า
ครับ อ๋อ
เขาปลูกแต่ละครั้งเนี่ย ตายทุกครั้งอาจารย์
นี
ไม่มีรอดเลย
่จะบอกให้
เออ
คนที่เมื่อตอนที่ผมมามีบ้านที่นี่ใหม่ๆนะ
ครับ
ที่นี่ไม่มีต้นไม้เลยสักต้น
อืม
แต่ว่าไม่มีต้นมีมะม่วงอยู่6ต้น
ครับ
แล้วเป็นที่โล่งๆเลยนะ
อืม
ผมเริ่มหาพืชแรกที่มาปลูกคือตะขบ
อ๋อเพราะว่าอยากได้ร่มเงาก่อนเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยเพราะผมเห็นตะขบที่ไหนแม่มันร่มดีจริงๆ
อืม
แล้วมันไม้พุ่มมันไม่สูงเกินไป
แต่ลูกมันชอบร่วงเต็มไปหมด
ลูกก็กินดิ แล้วผมชอบนกด้วยไง
<laughs> ลูกร่วงก็กินเลยฮะ
อ้าวก็กินได้นี่
ครับ
แล้วก็ ไอ้ตะขบที่มาปลูกเนี่ย
อืม
เช้าๆนกมันจะมาร้องเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเพ้ราะนกมันชอบกินตะขบ
โอ ครับ
มันคนเลี้ยงนกชอบนกเนี่ยนะ
อืม
ต้องปลูกตะขบ
ครับ
ทีนี้ของเขาปลูกไม่รู้ตายมากี่ครั้ง
เออหลายครั้งอาจารย์ทำไมฮะถึงตาย
แต่ผมกว่าจะปลูกเป็นเนี่ย
ครับ
ผมตาย20 ครั้ง
โอ้โห มันปลูกยากเหรออาจารย์
<laughs> มันยากไม่ยากไม่รู้มันไม่รู้เคล็ด
อ๋อ
ก็พอไปเจอต้นตะขบที่ไหนใช่ไหม
ครับ
คุณก็เอาถุงมาใช่ไหม
ครับ
คุณก็เอาดินใส่ใช่ไหม
อันนี้คือเคสทั่วไป
ไอ้ที่ทั่วไปเขาทำกันอะ
ที่เขาทำกัน
แล้วเขาก็ไปขุดมาใช่ไหม
ครับ
พอขุดมาเสร็จปุ๊บคุณก็เก็บใส่รถไว้ คุณว่างเมื่อไหร่คุณก็ปลูก
อืม
แล้วคุณก็พอปลูกเสร็จปั๊บคุณก็รดน้ำ
ครับ
ตะขบก็ตายทุกครั้ง
เอา อาจารย์ว่ามันตายเพราะอะไรฮะ
แต่ว่าผมมาเจอเคล็ดว่าอย่างนี้
อืม
ตะขบเนี่ยปกติที่เราขุดมาเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ต้นที่คุณเห็นนะมันเกิดจากรากนะ
อืม
พืชหลายชนิดเนี่ยมันเกิดจากราก
ครับ
เราเวลาเราเอามาก็เรียกว่าต้องสกัดรากมา
อืม
พอเราสกัดรากมาเนี่ยเคล็ดลับถ้าจะให้รอดพอคุณขุดปั๊บ
ครับ
ใส่ในถุงที่มีดินเรียบร้อยปั๊บ คุณต้องรดน้ำทันทีเลย
อ๋ออย่าทิ้งช่วงไว้
ต้องรดน้ำทันทีแค่นี้แหละ
อืม
ตะขบคุณจะรอดทุกครั้งหรือแม้กระทั่งสมมติอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย
ครับ
คุณต้องการจะขุดตะขบจากต้นลูกเอาไปขยายที่ใหม่
อืม ครับ
พอคุณขุดหลุมคุณย้ายลงปลูกปุ๊บคุณต้องรดน้ำทันที
อืม อืม
รอดทุกราย
ครับ
แต่ถ้าคุณทิ้งไว้5 นาที10 นาทีนะ
ค่อยมาลด
ตาย
โอ้ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยนะคุณแจ็ค
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
และตะขบเนี่ยครับท่านผู้ชมครับบ้านใครนะอยู่ทางทิศตะวันตกแดดส่องมากๆเนี่ยนะ
ครับ
ปลูกตะขบโดยให้ห่างจากชายบ้านไปสักประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรเนี่ย
ครับ
จะดีมากที่บางคนบอกโอ้โหไม่ชอบใบมันร่วง
อืม
มันแล้วแต่คน ถ้าอย่างเรานักเกษตร
ครับ
โหใบร่วงนะคุณแจ็ค
ดีเลย
ผมเคยกวาดใบตะขบเนี่ย
ครับ
ใส่ถังไว้นะ
อืม
อัดอัดอัดไว้นะ
ครับ
วันหนึ่งลองเอามือไปคุ้ย
อืม
ชักมือกลับอ่ะ
ทำไมฮะ
มือจะพอง
อ๋อร้อนเหรอฮะ
มันร้อนมากเลย
โอ้
ที่ร้อนนั่นเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
จุลินทรีย์มันกำลังย่อยสลายใบตะขบให้เป็นปุ๋ยแล้วใบตะขบพอมันเป็นปุ๋ยนะ
อืม ครับ
โอ้โหมันเป็นผง
อืม
มันเป็นผงแบบ
ดีอะร่วนได้เลยใช้ได้เลย
ดี มากๆร่วนมากๆเพราะใบมันนิ่มมันย่อยสลายง่าย
อืม
ทีนี้ทั้งใบทั้งเม็ดอะไรนั่นแหละเราก็ทำปุ๋ยได้ทั้งหมด
ครับ อืม
ทีนี้บางคนบอกว่าเคยปลูกตะขบนี่ปลูกตะขบมันต้องไล่ขึ้นไปใช่ไหม
อ่า
เวลาตัดออกมาแล้วไปทิ้งนะทิ้งลำบาก
ใช่ใช่
กิ่งมันแผ่
ครับ
ง่าย
ลำบากอืม
ง่ายนิดเดียวคุณแจ็ค
ฮะ
คุณอยากรู้ไหม
ยังไงครับ
จากกิ่งแผ่ๆนะกว้างประมาณวากว่าๆเนี่ย
เออ
ผมจะเก็บให้เหลือแค่เพียง กำมือเดียว
โอ้โหจากแพรคนเดียวนี่ลำบากเนี่ยนะฮะเหลือเพียงหนึ่งกำมือ
ใช่ใช่ ใช่
ทำยังไงฮะอาจารย์โอ้โห
คุณหักกิ่งย่อยนะ
ครับ
หักย้อนทางมาทางโคน
อืม
ตกลงมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงเนี้ย
ครับ
แล้วคุณก็หักแต่ละกิ่งเนี่ย
อ๋อเป็น
แต่ละท่อนเนี่ย
ครึ่ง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 อีก
สุดท้ายเหลือกำมือเดียว
ครับ
แต่ถ้าคุณปล่อยไว้นะแล้วปล่อยให้มันแห้งเนี่ยนะ
อืม
โอ้โหพอมันแห้งมันแข็งแล้วมันจะย่อยสลายยากคุณแจ็ค
อืม ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาตอนคุณไปตัดกิ่งตะขบถ้าคุณจะย่อยให้มันเป็นกิ่งเล็กลงเนี่ย
ครับ
คุณอย่าตัดจากปลายไปโคนนะ
อืมต้องตัดจากโคนมาฮะ
ถ้าคุณตัดจากปลายไปโคนนะตัดไม่ขาดหรอก
ครับ อ๋อ
เหนียวมาก
เออ
คุณต้องสมมตินี่กิ่งตะขบอยู่นี่
ครับ
คุณอยู่ทางซ้ายของกิ่งตะขบ
ครับ
คุณถือมีด
อืม
แล้วคุณก็ตัดจากโคนไปปลาย
อืม
มันจะขาดโดยง่ายดายเลย
อืมนี่เป็นเคล็ดลับที่อาจารย์
เห็นไหม นี่เป็นเคล็ดที่
เป็นที่อาจารย์ได้ลองผิดลองถูกปลูกตายมา 20 ครั้ง
ถูกต้อง
<laughs> แล้วก็ได้รู้
ถูกต้อง แล้วก็กว่าจะเก็บกิ่งตะขบเป็นเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหมันนานแต่เสียดายช่วงหน้าน้ำที่ผ่านมาเนี่ยตะขบบ้านผมเนี่ย
เออ ไปกับน้ำซะ
มันตายไปเยอะตอนนี้กำลังเริ่มฟื้นฟูใหม่กำลังเริ่มปลูกต้นใหม่เลยไม่มีต้นตะขบใหญ่ให้คุณดูเลย
<laughs> ครับ รีบ อ่ะ เร่งเลยอาจารย์เพราะว่าตอนนี้โหแดด
มาแล้ว
ร้อนมาก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เร่งปลูก
หมดเวลาแล้วเหรอ อ๋อ
เร่งปลูกตะขบเลยอาจารย์
ผมนึกว่าคุณจะเร่งให้ผมเลิกพูด
เพราะตอนนี้ร้อนมาก ไม่ใช่เร่งอย่างนั้นยังเหลือเวลาอีกอาจารย์อ่ะ
แม่ ตอนนี้ปลูกอยู่เยอะเลยประเดี๋ยวคุณมาใหม่แล้วคุณจะได้อาศัยร่มตะขบ
เออ ครับ
ในการที่ มันจะเป็นร่มเงาให้กับคุณแล้วเช้าๆนะนกก็จะมาร้องเจ้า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 
อ่ะ แม่
นะ
เออนั่นยังเป็นภาพความฝันที่อยู่เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ตอบคำถามกันต่อดีกว่าอาจารย์
อ๋อยังมีเวลาเหรอ
ยังมีเหลือเวลาเหลือครับ
เอามีเวลาเหลือถ้างั้นเอาอีกข้อหนึ่งเอาเรื่องทุเรียนดีกว่าเรื่องทุเรียน
ทำอย่างไรอาจารย์ ทุเรียนก็ได้ต้นทุเรียนอายุ7ปีครับต้องทำอย่างไรให้ทุเรียนออกดอกและก็ติดผลเป็น
โอ้ง่ายๆง่ายๆโอ้ที่ลับแลกำลังดัง
ทุเรียนพันธุ์ลับแล ครับ
หลินลับแลหลงลับแลที่อุตรดิตถ์นะฮะ
อืมใช่ใช่
พันธุ์ทุเรียนกำลังดัง
ครับ
ท่านผู้ชมครับอยากให้ทุเรียนออกดอกออกผลดีนะครับ เวลาปลายฤดูเราต้องใส่ปุ๋ย12 24 12หรือ15 30 15ฉีดพ่นทางใบ
ครับ
นะฮะแล้วก็ รอแล้วก็ให้ทุเรียนเนี่ยหยุดน้ำนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็รอให้เขาออกดอกแต่ต้องระวังที่สุดคืออะไรครับระวังอย่าให้ไรแดง
อืม
มาดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบแก่
ครับ
ถ้าใบแก่ร่วงนะครับคุณแจ็ค
จะไม่มีดอกเหรอฮะ
มันดอกจะร่วงหมด
โอ้
เพราะว่ามันจะเอาอาหารไปเลี้ยงใบอ่อน
ครับ
แล้วมันจะไปเลี้ยงใบอ่อน
อืม
ทำให้ดอกไม่ติดผล
อืมก็คือถ้าอยากจะได้ดอกเยอะๆให้ระวังลายแดงนั่นเอง
นี่เพราะฉะนั้นเคล็ดลับ ใช่เพราะฉะนั้นใบแก่ของทุเรียนเนี่ยต้องรักษาไว้ให้ดีแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอก
ครับ ครับ อ่ะแล้ววิธีการเฝ้าระวังนี่เราใช้อะไรในการฉีดพ่นหรือว่าทำอะไรฮะอาจารย์
ถ้าป้องกันกำจัดไรแดงก็เอา กำมะถันผงฉีดพ่นก็ได้แต่ควรจะใช้ที่ละลายน้ำดีอย่างเช่นคูมูลัสอย่างนี้นะฮะ
ครับ อืม
ผสมน้ำแล้วก็ฉีด
ครับ
เพราะไม่งั้นเครื่องฉีดจะอุดตันหมดนะฮะ
อืม
หรือว่าจะสารกำจัดไรนะฮะเอายกตัวอย่างเช่นโทเทมอย่างเงี้ยนะฮะก็ฉีดพ่นป้องกันกำจัดไรไว้
ก็ได้เหมือนกัน ครับ อืม
เวลาหมดแล้วคุณแจ็ค
โอเคครับก็ได้วันนี้ได้ตอบคำถามให้คุณผู้ชมไปแล้วนะครับไขข้อข้องใจถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะได้รับคำตอบหรือคำแนะนำดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ทางรายการตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและอาจารย์บ้วนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ K-Station ดาวเทียมทีวีสาระดีๆมีไว้ให้ท่านผู้ชม ทั่วไทยใครๆเขาก็นิยม ชวนกันนั่งชม K-Station.